สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้น้องๆลองมองออกไปรอบๆห้องเรียนสิคะว่าเจออะไรบ้าง รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ล้วนแต่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นนะคะ แต่สิ่งแวดล้อมนั้นก็สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ ประเภทแรกก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ก็เช่น บ้าน อาคารเรียน โต๊ะ เก้าอี้ และคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ และประเภทที่2ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งก็ได้แก่ ธรรมชาติต่างๆ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดรอบๆตัวเรา เช่นป่าไม้ สัตว์ป่า และอากาศเป็นต้นค่ะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี้ เราจะเรียกว่า ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งถ้าเราไม่ช่วยกันดูแล และรักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้ ก็จะทำให้ทรัพยากรเหล่านี้หมดไป และอาจจะก่อให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ มากมายตามมานะคะน้องๆ วันนี้จะพาน้องๆ มารู้จักกับความหมายของภัยพิบัติจากธรรมชาติกันนะคะ ว่าหมายถึงอะไร ภัยพิบัติธรรมชาติ หมายถึงเหตุการณ์ที่อาจเกิดจากธรรมชาติ หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่อาจเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน หรือค่อยๆเกิด มีผลต่อชุมชนหรือประเทศชาติ เรามาดูกันนะคะ ว่าภัยพิบัติจากธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้าง การระเบิดของภูเขาไฟ เกิดจากของเหลวที่มีความร้อนสูงใต้พื้นโลก พ่นออกมาตามรอยแยกของพื้นดิน และตามปล่องของภูเขาไฟที่เราเรียกว่าลาวา ซึ่งการระเบิดของภูเขาไฟเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรง และก่อให้เกิดความเสียหายมาก แผ่นดินไหว เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก จึงทำให้เกิดความสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน หรือใต้พื้นมหาสมุทร ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน คลื่นใต้น้ำ เกิดได้2กรณี เช่น เกิดจากลม พายุ และกรณีที่2 เกิดจากความสั่นสะเทือนใต้พื้นมหาสมุทรที่เกิดจากแผ่นดินไหว ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อคลื่นสึนามิ ซึ่งก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย พายุในรูปแบบต่างๆ เกิดจากน้ำในมหาสมุทรโดนความร้อนของพระอาทิตย์ แล้วเกิดการระเหยมาก ทำให้เกิดฝนตกหนักและเกิดลมพายุที่รุนแรงตามมา ถ้าพายุเข้าสู่เขตชุมชน จะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน เช่น บ้านโดนพายุพัด พังทลายเป็นต้นค่ะ อุทกภัย เกิดจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เช่นป่าไม้ ทำให้เมื่อเกิดฝนตก ไม่มีต้นไม้มาคอยดูดซับน้ำ และขวางทางน้ำไหล ทำให้เกิดน้ำท่วม ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินและชีวิต ภัยแล้ง หรือทุพพิกภัย เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้อีกเช่นกันค่ะ เมื่อมนุษย์ตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้น จึงทำให้เมื่อเกิดฝนตก จึงไม่มีต้นไม้มาคอยดูดซับน้ำไว้ ทำให้บริเวณนั้นเกิดความแห้งแล้งขาดน้ำ ทำให้ไม่สามารถปลูกหรือทำการเกษตรได้ และสัตว์ที่ต้องการน้ำในการบริโภค ก็ไม่มีน้ำดื่ม ทำให้สัตว์ต่างๆพากันล้มตายลง อัคคีภัยหรือไฟป่า เกิดจากฝีมือของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ โดยการเผาป่าเพื่อทำไร่ทำที่อยู่อาศัย การเกิดไฟป่าจากธรรมชาตินั้น มีสาเหตุที่เกิดจากการเสียดสีของต้นไม้เท่านั้นค่ะ ซึ่งการเกิดไฟป่านั้นได้สร้างความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติมากมาย เช่นป่าไม้และสัตว์ป่าเป็นต้นค่ะ ดินถล่มและโคลนถล่ม เกิดจากฝนตกหนัก และบริเวณนั้นไม่มีต้นไม้เพื่อยึดดินไว้ จึงทำให้เกิดการถล่มของดิน เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน พายุหิมะและหิมะถล่ม เกิดจากการพังทลายของหิมะตามความชันของภูเขา การเกิดหิมะถล่มขนาดใหญ่ สามารถถล่มเป็นระยะทางได้ยาวหลายๆกิโลเมตร และสร้างความเสียหายกับป่า บ้านเรือน ชีวิต หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในแนวการถล่ม เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าภัยพิบัติของธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้าง เอาไว้คราวหน้าพี่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆอะไรอีก อย่าลืมรอติดตามนะคะ